ครับผมครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ พี่น้องเอ้ย กำลังแพ็คแข้วใบมีดส่งนะครับ ใช่ละ หนึ่งสองสามสี่ห้า สิเบิดแล้วครับเนี่ยโอ้ตัดมาร้อย เออเอาหลีอยู่พี่ก็มี ตัดมาร้อยหกสิบกว่าตัวนะครับ ร้อยหกสิบสองตัว ขายบ่โดนพี่น้อง สิเบิดแล้วครับสิเบิดแล้ว ผู้ใดเพิ่นได้ได้สั่งเด้อครับเด้อมื้อนี้สิไปส่งของนะครับ <coughs> อันนี้จะไปส่งของนะครับ เหลือจักตัวครับ สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเหลือเจ็ดสิบเก้าตัวนะครับ ของร้อยหกสิบตัวเหลือเจ็ดสิบเก้าตัวครับ ตัวนี้แพ็คส่งมานี่ยี่สิบแปดตัวนะครับ ไปยโส ไป อุทัยนะครับ แล้วก็ไปใส่ละพี่น้องหม้องหนึ่ง งานเลเซอร์ทุกตัว <coughs> หลังจากบ่มีรถเฮ็ดงานครับ ก็ขายแข้วใบมีดนี่นะพี่น้องเอ้ย เนียนพอบ่ครับ เอาถูหน้าก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดดี เนียนกริบเนียนกริบ ช่างเพิ่นโทรมานะครับเพิ่นว่าเพิ่นถอดเบิ่งทางข้างเพิ่นว่าลูกปืนเป็นตาหมดนะครับเพิ่นว่ามื้ออื่นจั่งเข้าไปเบิ่ง ช่างโทรมาว่ามื้ออื่นจั่งเข้าไปเบิ่ง มื้ออื่นจั่งไปเป็นหยัง จั่งบ่ได้ไปหลายเที่ยว
แล้วมื้อนี้สิเฮ็ดหยัง
วันนี้ก็สิไป ถ่ายคลิปกับไอ้โต ไอ้โตเลาสิเอารถไถดุดเอียน <laughs> จังเบอร์ <laughs> วันนี้ก็สิไปส่งของให้เพิ่นก่อนนะครับ จั่งสิ เอ่อไอ้ตัวแทรกเตอร์เลาชวน ถ่ายคอนเทนต์อยู่ครับเลาสิเอารถไถดุดเอียนครับว่าซั้นอ้อเฮ็ดดี ไปคือเก่าครับ เพราะว่าผมบ่มีเวียกครับ <laughs> งานมีอยู่ครับแต่บ่มีรถเฮ็ดนะครับผม <laughs> หม้องใดงานด่วนด่วนก็สิให้ไอ้ตัวแทรกเตอร์เพิ่นล่ะครับไปเฮ็ด มื้อนี้ออเดอร์ยี่สิบแปดตัวนะครับ เอาผู้ใด มีผู้ใดอยากได้อีกบ่ครับ ผมสิได้ไปส่งพร้อมกันเทื่อเดียวเลยพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เฮ็ดดี ว่างอยู่เจ็ดสิบเก้าตัวนะครับ จากร้อยหกสิบสองสิเบิดอีกแล้วครับผมเอ้า รอรอเจ้าของใหม่อยู่ครับรอเจ้าของใหม่ งาน งานเลเซอร์ ทุกตัว คือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเอ๋ย โอ้ยว่าสิเชื่อมโซ่ก็บ่ทันได้เชื่อมอยู่ เชื่อมรางใส่โซ่มาล่ะเอ๊ะโอ้ หัวตำ นี่ครับ ตัวนี้เป็นสีเตรียมไปส่งนะครับ นี่ลังนี่ก็สิบนะครับ ตัวนี้บ่มีลัง ตัวนี้ก็สิบคือกันครับ นี่ ก็สิประมาณนี้นะครับ มื้อนี้ออกยี่สิบแปดตัว ยังอยู่เจ็ดสิบเก้าตัว ยังซ้ำนี่แหละครับ เหล็กแผ่นหนึ่งก็ได้ร้อยหกสิบสองตัวพี่น้องเอ้ย นี่ครับรุ่นเดียว รุ่นเดียวก็มีครับ ตัวนี้เป็นของทรัพย์อัมพรนะครับ เพิ่นเอามาฝากขายนะครับผม อ่า ส่งก็ประมาณนี้ครับ ตัวละร้อยเจ็ดสิบคือกันครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นงาน ซี เอ็น ซี บ่ครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ นี่ลังโสว่าสิเชื่อม ถ้ามีผู้สั่งผมเฮ็ดขายให้ได้นะครับ ตัวนี้ผมเฮ็ดมาใส่ของเจ้าของนะครับ สิประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวมื้อนี้ว่างๆก็ว่าสิเชื่อมนะครับ ว่าสิไปอุบลก็คือสิบ่ทันได้ไปดอกครับ เพราะว่า
แทนที่เอารถคันเอารถคันนี้ไปต่อ มีแต่คันบ่มีแครอท
ก็สิเชื่อมมื้อนี้ล่ะครับ คิดว่าสิบ่ได้ไปไสครับ มื้อนี้นะครับผม <coughs> เอา ผู้ใดบ่ทันมีนะครับ ผู้ใดอยากได้ไปกวาดใบอ้อย สางใบอ้อย ทำความสะอาดไร่อ้อยของเรา สะกิดมาได้เลยนะครับ สั่งมื้อใดก็ส่งให้มื้อนั้นล่ะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมจะออกไปส่งพอดี อ้าว สะกิดมาครับ สะกิดมา <coughs> แก้ว เหลือเจ็ดสิบเก้าตัวครับ ถ้าล็อตนี้เบิดก็ล็อตหน้าก็สิท่าโดนแหน่นะครับผม ก็ส่วนสิสั่งผลิตได้นะครับ ว่าสิสั่งตัดมันก็คือว่าล่ะครับ ผมก็สั่งร้านเพิ่นตัดให้คือกัน แต่ว่ารอบนี้งานเนียนแรงครับผม ผู้ใดพลาดนี่โอ้เสียดายจัดนะครับ แต่ว่ารอบหน้าก็จะเป็นงานเลเซอร์คือเก่านะครับ จะบ่แม่นงานแบบตกรุ่นก่อนๆนะครับ ตัวนี้มันรุ่นใหม่นะครับ ต้นทุนก็สูงกว่าเก่านะครับ แจ๋วกว่าเก่าครับ ก็ตามราคาตามเนื้อผ้านะพี่น้อง แต่ลังเครื่องมือนี่ก็ยัง โอ้ งานเลเซอร์คือกันครับ งานเลเซอร์จอนี่ แพงครับ ผู้ใดใจบ่รักบ่เฮ็ดดอกครับ <laughs> ตัวนี้มันเป็นชื่อเจ้าของพร้อมนะ สิเฮ็ดสีใดดีพี่น้อง บอกหน่อยครับ ผมว่าให้เพิ่นเอาเลสเฮ็ดให้ เพิ่นบ่มีเลสครับ ได้ ได้แต่เหล็ก ผู้ใดสนใจนี่สั่งได้นะครับเด้อ เดี๋ยวผมสิตัดให้ น่าจะพันกลางๆครับ
ถ่ายคลิปให้นำแหน่ติล่ะ
พันกลางๆครับพันกลางๆราคาก็ถือว่าตึงอยู่ครับเพราะว่าผมก็เฮ็ดเองบ่เป็นนะพี่น้องผมก็ให้ร้านเพิ่นเฮ็ดให้ สลักชื่อทั้งสองทางนะครับ น่าสิถ่วงน้ำหนักหางได้หลายเติบนะครับผมเพราะว่าโซ่นี่ก็หนักหลายเติบนะครับ เฮ็ดดี เฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี ถามหาหยังมีเบิดครับนี่ เป็นงานเหล็กแต่ผมบ่ค้านผมตัดให้ได้เบิดอยู่ครับ นี่ของรุ่น L นะครับของรุ่น L ตัวนั้นของรุ่นรุ่น M แต่ว่าใส่รุ่น L ก็ได้เอาแล้วแต่ความชอบแล้วแต่ผู้มัก จัดไปครับจัดไป <coughs> เฮ็ดดีเฮ็ดดี เออ งานก็รถบ่มีมีแต่งานครับจักสิไปถ่ายหยังให้พี่น้องได้เบิ่ง สิไปหาไอ้ตัวแทรกเตอร์บ่จักครับ <laughs> ผู้เพิ่นมีรถครับ เหมางานไว้ก็สองหม้องอยู่ครับสองสามหม้องนี่ละ พอได้แก้พอได้ถอนอยู่ดอกครับแต่ว่า แต่ว่าจั่งใดล่ะ แต่ว่าบ่มีรถเฮ็ด <laughs> เฮ็ดดี เอ้าพี่น้องคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวสิได้ไปส่งของแล้ว เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าสวัสดีครับ